อาบอสบายทางเขมรเหรอ บอ
สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมารีวิวสินค้าของทางประเทศกัมพูชา ที่เป็นพวกผ้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าสบายคลุมคอ หรือเป็นกระเป๋านะคะ อันนี้ก็น้องๆจากทางด้านพาณิชย์ของจังหวัดอุดรมีชัย จังหวัดอุดรมีชัยนี้จะเป็นที่ติดกับทางด้านสุรินทร์ของประเทศนะไทยนะคะทำให้การสื่อสารภาษาเขมรด้วยกันเนี่ยค่อนข้างเข้าใจอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ จัวสำเรียบจูงกะเมเอลบางปโอนกรบเคนียเลยง่ายแน่นองเนื้อโมมือระบอโมปีกัมพูเชีย อีจังหวัดอุดรมีชัยกีโมเจงนองกีฮาวการมหกรรมสินค้าของเขมรในเกะซิม ประจำปี สองพัน ยี่สิบสาม อีจังหวัดสุรินทร์ประเทศซีมเนาะการกระจอบรุยเฮยแต่วิดีโอพุ่งแต่เธอรู้แมวบางปูนแอดมันสว่างเลยแอดปะบ้าคลั่งนะนี่กี้ก็อยู่ระบอมาลวเนาะพงกระเป๋าพง เอ่อพูยต่างๆเนาะพงสปุดสบายในก็เมียนแคนตะลูพองก็จังติงกรุบยางให้แต่เผอิญว่าแอดไลแต่สัมภาษณ์เนาะพลิกติงเตอนี้จังโฮบแคนตะลูคังแม่เอาบองปโอนโมปิเตียกัมพูเชียทับปะเอมลา และเขาก็เอาพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นผ้ามาขายนะคะนี่จะเป็นแคนตาลูปจากประเทศกัมพูชาเลยนะคะ แบกมาเลยนะคะทุกท่านเนี่ยตกลูกละ แปดสิบ บาทเองถูกมากเสียดายมัวแต่สัมภาษณ์นะคะไม่ได้ซื้อแล้วก็พอหันกลับมาอีกทีนะคะ แคนตาลูปหมดแล้วค่ะขายดีขายดีเลยอันนี้ก็จะเป็นน้องๆจาก น่าจะทำงานอยู่ในส่วนของ ทางด้านพาณิชย์ของจังหวัดอุดรมีชัยนะคะน้องๆน่ารักมากแล้วก็เป็นกันเองนะคะอย่างที่บอกว่าช่องของแอดนะคะเป็นสาวสุรินทร์ขแมสุรินทร์นะคะก็อยากที่จะทำวิดีโอเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนและก็เชื่อมสัมพันธไมตรีไม่ว่าเราจะอยู่ประเทศไหนหรือเราจะนับถือศาสนาอะไรหรือเราจะสื่อสารกันเข้าใจเพียงนิดหนึ่งเราก็สามารถเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันได้ค่ะ น้องๆน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็พยายามที่จะอธิบายให้โบเข้าใจว่าเอ่อเขาต้องการที่จะสื่อสารอะไรค่ะเพราะว่าเราเข้าใจกันไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และก็มีคุณป้าอยู่สุรินทร์นะคะก็อยากที่จะมาดู น้องๆจากประเทศกัมพูชานะคะ <laughs> เพราะว่าน้องเขาน่ารักนะคะ คุณป้าก็มาหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยมาบอกว่าอยากที่จะหาลูกสะใภ้นะคะ <laughs> ให้กับลูกชายนะคะ ก็เลยแนะนำคุณป้าว่านี่เป็นโอกาสอันดีเลยนะคะ ที่มาถูกงานแล้วค่ะ เพราะว่าน้องๆบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาในตัวจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็ชาวสุรินทร์ก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับ เอ่อเพื่อนบ้านของเราเนาะ ก็ผลิตภัณฑ์ก็จะมีหลายอย่างนะคะ ก็ จะเป็นพวกกระเป๋าที่ ทำหลายรูปแบบเนาะ เผอิญว่า ถ่ายวิดีโอแล้วได้เจอคุณป้าก็เลยมัวแต่ช่วยคุณป้าในการสื่อสารนะคะ ก็งานนี้ก็ ถือว่าเป็นงานที่ดีที่ได้ เจอเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่เราเป็นคนสุรินทร์แล้วก็ได้เจอ ประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นชาวกัมพูชาที่พูดภาษาค่อนข้างเหมือนกันนะคะ
โอ้ยกิโมวะ กีฬาพลึกนี่เนอะนี่กินมานมอที่นี่ไงกิทายนะแบบโอ้ยกิมือครูสันจะได้นี่โอกาสดีนะนี่ ชาวกล้วยภูเก็ตเนอะเออนี่น้องอ้อยนี่อ้อยกระมงเขมรเนี่ยให้สาวเขมรชิมเลยค่ะว่าชาวกล้วยเมืองไทยเป็นยังไงใช่ค่ะเนี่ย
และก็มีร้านค้าตรงข้ามนะคะ เป็นเฉาก๊วยทางภูเก็ต ก็เอาเฉาก๊วยของเมืองไทยให้กับสาวๆได้ชิมกันนะคะ
กัมพูชาก็
แน่น้องเมียนเรียนแดกิโมปีภูเก็ตก็คือเฉาก๊วยกิกโยมอ้อยชิมฟรีเลยอามามือนะถ้ากระมงแขมรรู้สึกอย่างจะนาน้องเฉาก๊วยเมืองซิม
หน่อยค่ะว่า
มาดูนะคะ ปฏิกิริยาของสาวๆกัมพูชารู้สึกยังไงกับเฉาก๊วยเมืองไทยค่ะ
ซีเต้าวิตะเกีย ซีเต้าวิตะเกียอันนี้ร้านมาร้านมาจากไหนคะ ภูเก็ตเหรอคะโอ้โห อยู่ใกล้กับ อยู่ใกล้กับประเทศกัมพูชาเลยนะทุกท่านอันนี้สาวโสดนะคะอยู่กัมพูชานะ อร่อยจะงานค่ะจะงาน ผ้าขาวม้านะคะจากประเทศกัมพูชาค่ะ เนี่ย มาจากประเทศอะไรนะอุดรมีชัย ไปบองนางตะลีอุดรมีชัยเนอะมารับบองเนอะ ที่เรามารับบองอยู่ชายแดนนะ ขอบคุณเดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์นี่เขาสนใจคนนี้นะเนี่ย
คุณป้าก็สนใจ น้องผู้หญิงฝั่งนี้นะคะ <laughs> อยากได้ผู้หญิงฝั่งนี้เป็นลูกสะใภ้นะคะ คุณป้าต้อง มาร้องเพลงแล้วนะคะ ว่าอยากได้สะใภ้ค่ะงานนี้ ก็น้อง ฝั่งนี้นะคะ ก็จะขายนำผลิตภัณฑ์ที่เป็น เอ่อ ผ้าถุงนะคะ แล้วก็มีผ้าขาวม้าด้วย ก็โบไม่แน่ใจว่าสำหรับผ้าถุงของทางด้านประเทศกัมพูชานั้นใช้เส้นใยประเภทอะไรในการทอนะคะ ถ้าใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ ก็คล้ายๆเหมือนกับผ้าทางประเทศลาวหรือเปล่านะคะ แต่ว่าผืนใหญ่มากทุกท่าน หนึ่งผืนเนี่ยก็คือตัดได้หนึ่งชุดแล้วก็เหลืออีกนะคะ ผ้าเพราะมันใหญ่ มันใหญ่อะ มันดูสิคะ หนึ่งผืนของเขาเนี่ยก็สมราคาอยู่ที่เลยนะ ถูกนะคะ หนึ่งพัน บาท เพราะว่าได้แบบผืนใหญ่มากค่ะ แน่มันเด้งถาสปวดเด็กกิโยมลัวนี้เส้นใหญ่กิโยโมท้อนี่เกิดเส้นใหญ่โอ้ยขยมก็มันแน่จัดเนาะก็อะไรเด้งปรับพองอาจ ภาพเกิดกี่เฮาฝ้ายหรือกี่เฮาแบบเส้นใหญ่แบบผ้าไหมก็มันเด้งเนาะเพราะว่ามือราคามาเปิ้นมือท่มเหลืองบ้านเจริญเหลืองยุทธกัดคอกัดเอา บ้านซอลตีด
พูดกันไม่รู้เรื่องนะคะดิฉัน
วันนี้แอดก็หัวเราะจนนะคะ เพราะว่าคุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะ ก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เนี้ยก็เมียนความเสาะเนาะบันเคยมองปโอนข้างกัมพูชีอะไรชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามพังเนอร์เตาซันแม่เอาบองปโอน